สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับใบบัวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับใบบัวในช่องของรถยนต์มือสองคัดเกรดกับเซลล์ใบบัวค่ะ วันนี้ใบบัวก็อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ที่เดิมเลยนะคะสำนักงานใหญ่ค่ะ อยู่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ค่ะมาไม่ยากเลยนะคะ ลูกค้าค่ะอยู่แถวแยกมีนบุรีนี่เองนะคะอ่ะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากเข้ามาชมรถนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ ติดต่อมาหาใบบัวได้เลยที่เบอร์ในคลิปนี้นะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สี่ หก เก้า หก แปด ศูนย์ นะคะ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ค่ะ ถ้าเข้ามาพูดคุยรายละเอียดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ก่อนเลยนะคะ ออกได้จริงทุกอาชีพนะคะ เพียงมีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนสามารถตรวจสอบได้เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยวันนี้ใบบัวได้รถเข้าใหม่สวยๆตรงหน้าตรงนี้นะคะ เป็นรถ NISSAN ALMERA นะคะคันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง นะคะ เป็นรถอีโคคาร์อีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ คันนี้เดี๋ยวใบบัวดูก่อนว่าได้เป็นปีอะไรมานะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะคันนี้จะได้เป็นปี สองพันสิบแปด มาเลยบอกเลยว่าเลขไมล์นะคะขับไปแล้วเพียง สามหมื่นเก้าพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองลูกค้าขาเลขไมล์น้อยมากๆเลยแล้วได้รถประหยัดน้ำมันด้วยเป็น หนึ่งจุดสอง อี นะคะคันนี้ปี สิบแปด สีแดงตรงตามในเล่มสีไม่มีกลับนะคะลูกค้าขาไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำถึงโครงสร้างนะคะ ไม่มีตัดแต่งตัวถังไม่มีกอเลขไมล์ด้วยนะคะรถที่เห็นเนี่ยเป็นโครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะคะอ่ะเพชรยนต์นำเข้ามาจัดตั้งจัดจำหน่ายที่บริษัทเรียบร้อยแล้วนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สาวกนะคะ NISSAN ALMERA นะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะ บอกเลยว่าผ่อนเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ หกพัน ไม่เกิน หกพันห้าร้อย นะคะ ลูกค้าขาเครดิตดีฟรีดาวน์ด้วยนะคะ ออกได้จริงทุกอาชีพค่ะ คันนี้นะคะ ราคาเต็มอยู่ที่ หนึ่งแสน อ่ะขออภัยค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าขาได้รถปี สิบแปด ไปเลยนะคะ มาเริ่มกันในส่วนของไฟกระจังด้านหน้าเลย ไฟไฟส่องสว่างด้านหน้าจะได้เป็นไฟแบบ multi-reflector ไส้แบบฮาโลเจนนะคะ built-in ไฟเลี้ยวมาให้แล้วในโคม โคมเดิมๆใส่กิ๊กไม่มีรอยแตกร้าวรอยแตกลายงานเลยนะคะ ลูกค้าขาอันนี้เป็นโคมเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็กระจังด้านหน้าอ่ะกระจังด้านหน้าจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ เป็นข้างในจะเป็นสีดำนะคะ สีดำแบบนี้สามชั้นเนาะแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้แท้เดิมจากโรงงานนะคันนี้ได้ทะเบียนเจ็ดกไก่ออ่างสามเก้าหกศูนย์เลยนะคะ ลูกค้าสนใจแคปหน้าจอแล้วทักเข้ามาหาใบบัวได้เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์ด้านด้านล่างนะคะ สเกิร์ตรอบคันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้นะคะนะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างทุกอย่างบอกเลยว่าเดิมอย่างแน่นอนนะลูกค้าค่ะไม่มีพลิกคว่ำชนน้ำไม่มีตีลังกาอย่างแน่นอนลูกค้ากระจกก็บานเดิมทั้งหมดเลยรอบบานเลย และติดฟิล์มให้แล้วด้วยรอบคันนะคะอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของล้อแม็กคันนี้ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าแม็กสวยๆสี่รูแบบนี้นะคะนะแล้วในส่วนของยางได้เป็นยาง Bridgestone นะคะยาง Bridgestone สภาพดอกยางใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อด้านในนะคะ ซุ้มล้อด้านในก็ ค่ะมาดูกันในต่อในส่วนของซุ้มล้อด้านในเป็นซุ้มล้อเดิมๆเลยนะคะโครงสร้างเดิมจริงๆให้ดูจากข้างในนะคะในส่วนของโช้คโช้คเดิมนะยังมีส่วนของรอยแต้มสีนะคะตรงโช้คนะอยู่ครบเลยนะคะตัวน็อตต่างๆจุด คิว ซี ต่างๆนะคะอยู่ครบทั้งหมดเลยนะคะให้ดูเลยว่าโครงสร้างเดิมทั้งคันจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะอ่ะคันนี้จะได้เป็นไฟเลี้ยวกระจกไฟเลี้ยวข้างแก้มนะคะลูกค้าขาแต่ติดสเกิร์ตให้แล้วรอบคันกระจกจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้นะคะสีแดงสวยๆเลยนะคะสีสดๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่ชอบชื่นชอบรถประหยัดน้ำมันอีโคคาร์นะคะติดต่อมาหาใบบัวได้เลยนะคะ ในส่วนนี้นะคะลูกค้าท่านใดนะคะสนใจห้ามพลาดเลยทีเดียวนะเปิดได้เป็นโครเมียมนะคะโครเมียมสีเดียวโครเมียมแบบนี้นะคะทั้งสี่บานเลยนะคะลูกค้าขากระจกบานเดิมเลยนะคะอย่างที่แจ้งไปนะคะให้ดูเลยในส่วนของตัวหนังสือนิสสันนะคะอยู่ทุกจุดเลยนะคะเป็นโลโก้ของนิสสันอยู่ครบทุกจุดทุกบานเลยนะคะลูกค้าขาตรงไหนเนี่ยตรงไหนไม่มีเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะคะถ้าเป็นกระจกบานเดิมจะต้องมีโลโก้นิสสันแบบนี้นะคะนะเป็นโลโก้บอกของ รุ่นเขาเรียกอะไรรุ่นบอกรุ่นบอกแบรนด์อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ในส่วนของชิวกันศาสตร์นะคะติดมาให้แล้วนะคะทั้งสี่บานเลยนะคะคันนี้บอกเลยว่าครบๆเลยไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรเพิ่มแล้วนะคะออกรถที่เพชรยนต์เนี่ยบอกเลยว่าพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนนะคะในส่วนนี้นะให้ดูเลยนะคะรถโครงสร้างเดิมนะคะอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของด้านหลังนะคะโคมไฟเดิมๆเลยนะคะไม่มีการเปลี่ยนนะคะรอยแตกร้าวรอยแตกลายงามไม่มีอย่างแน่นอนนะคะคมใสกริ๊กเลยนะคะตัวหนังสือ Almera โลโก้นิสสันตัว Sportech ยังอยู่ครบนะคะคันนี้บอกเลยว่า ครบคันกันเลยทีเดียวและยังมีส่วนของเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะอีกสามจุดนะคะบอกเลยว่าการกะระยะถอยหลังบอกเลยว่าไม่ต้องเป็นกังวลสำหรับลูกค้ามือใหม่หัดขับเนี่ยบอกเลยว่ากะการกะระยะถอยหลังเนี่ยบอกเลยว่าปลอดภัยหายห่วงอ่ะในส่วนของสเกิร์ตนะคะตัว Sportech เนี่ยเขาจะได้ในส่วนของพวกชุดแต่งมาครบๆเลยนะคะตัวสปอยเลอร์หลังก็จะมีในส่วนของไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยแบบนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของกระจกบานหลังติดมีมาพร้อมกระจกไร้ฝ้ากระจกบานเดิมนะคะติดในส่วนของฟิล์มมาให้แล้วนะคะเดี๋ยวก็ให้ดูให้มันโฟกัสว่าเป็นกระจกบานเดิมจริงๆนะคะลูกค้าขาอันนี้บอกเลยว่ารถสวยตรงปกไม่จกตาอย่างแน่นอนนะคะไม่มีแบบว่ารถย้อมแมวรถทำสีแบบว่าพลิกคว่ำมาเก็บทั้งคันไม่มีอย่างแน่นอนนะคะของเรามีแค่เก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะจากการใช้งานพวกขนแมวต่างๆเท่านั้นเองนะคะบอกเลยว่ารถของเราเนี่ยโครงสร้างเดิมทั้งคันนะอันนี้ให้ดูกันทุกซอกทุกมุมเลยทีเดียวนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่ไม่สะดวกเดินทางมา มาดูรถคันจริงก็สามารถชมผ่านวิดีโอและสามารถอ่ะจัดไฟแนนซ์ได้นะคะอยู่ต่างจังหวัดก็จัดได้นะคะเรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่เลยนะคะไม่ต้องเดินทางมานะคะนั่งรอนอนรอไปเลยเอกสารครบไฟแนนซ์วิ่งไปเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดอาชีพเกษตรกรค้าขายอะไรออกได้หมดเลย ติดแบล็คลิสต์ติดแท็กซิ่งก็ออกได้นะคะ เพียงมีรายได้และอาชีพที่ชัดเจนสามารถตรวจสอบได้เท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มดูในส่วนของด้านในห้องโดยสารกันนะคะ ห้องโดยสารนะคะ ถ้าดูในส่วนของแผงประตูฝั่งคนขับ ก็ก็จะมีในส่วนของปุ่มเปิดกระจกทั้งสี่บานระบบ central lock นะคะ ปุ่มล็อกกระจกนะคะ เป็น auto ด้านฝั่งคนขับนะกระจกเปิดปิดเนี่ยอ่ะต่อมาจะเป็นในส่วนของปุ่มเปิดปิดกระจกนะคะ ด้านในนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของปุ่มปรับกระจกข้างในนะคะคันนี้ได้เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยได้พวงมาลัยหุ้มหนังสามก้านนะคะ พวงมาลัยเดิมๆเลยนะคะ มีส่วนของแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วยนะนะคะ แล้วในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยจะถูกเล่นด้วยสีเทา silver แบบนี้ทั้งสองข้างนะคะ สวยๆเลยนะคะ control ด้านหน้า control เดิมๆเลย ไม่มีสีหลุดลอกสีถลอกเลยนะคะ ลูกค้าขา control เดิมๆเลยนะคะ วิทยุนะคะเล่นได้ทั้ง ซี ดี ดี วี ดี เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ มีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้กับลูกค้าด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะแอประบบแอร์ได้เป็นอนาล็อกนะคะ ปรับระดับได้ถึง สี่ ระดับเลยนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำทั้งคันนะคะ ตรงกลางจะมีในส่วนของที่วางแก้วน้ำสองใบนะคะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะคะ เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที บอกเลยว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง เนี่ย Sportech เนี่ยบอกเลยว่ามันเป็น เครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะ อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กิโลลิตรเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เบาะหนังนะคะ เบาะหนังทรงสปอร์ตมากลูกค้า แล้วก็ในส่วนของเบาะหนังเนี่ยจะเล่นในส่วนของตัดเส้นด้ายสีแดงแบบนี้นะคะ เส้นด้ายสีแดงแบบนี้เบาะไม่มีขาดไม่มียุบตัว ไม่มีฉีกขาดเลยนะคะ ลูกค้าให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะนะคะเดิมๆทั้งคันนะคะคันนี้เดี๋ยวเรามีการทำความสะอาดสปาให้ดูนะคะ ความใหม่ของเขานะคะ ถุงพลาสติกนะคะ ที่อยู่ตรงม่านกันแดดเนี่ยยังอยู่เลยลูกค้าเหมือนได้รถป้ายแดงออกไปเลยนะคะคันนี้นะบอกเลยว่าใหม่จริงๆรถขับไปเพียง สามหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะคะคันนี้ลูกเจ้าของเขาเปลี่ยนในส่วนของอ่าแผ่นยางมาให้นะคะ แผ่นรองนะคะ เป็นแผ่นยางมาให้แต่บอกเลยถ้าลูกค้าไม่ชอบไม่ถูกใจเดี๋ยวใบบัวเปลี่ยนให้นะคะในส่วนนี้นะนะคะ ซื้อกับใบบัวบอกเลยว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะด้านหลังนะคะค่อนข้างกว้างขวางเดี๋ยวพาไปชมกันอย่างให้เห็นชัดๆกันเลยนะคะ ตามใบบัวไปเลยค่ะ อ่ะมาดูด้านหลังกันต่อเลยนะคะ ภายในของเขาค่อนข้างกว้างขวางนะลูกค้า เบาะเนี่ยนั่งได้ สามถึงสี่ ท่านก็ไม่รู้สึกว่าอึดอัดนะ แล้วบอกเลยว่ารูปทรงเบาะเนี่ยเขาจะเป็นทรงแบบว่าเว้าอะแบบว่ารองรับกับหลังเราอะรองรับกับหลังเราแล้วมันทำให้เรานั่งแบบนั่งสบาย ไม่รู้สึกว่าเมื่อยเวลาเราเดินทางใกล้ๆเนี่ยบอกเลยว่าสบายแบบแล้วหายห่วงเลยนะคะสำหรับเพราะว่ามีที่พิงศีรษะให้ด้วยนะคะ นั่งสบาย แล้วตรงกลางเนี่ยจะมีที่พิงแขนให้ด้วยนะอ่ะนะคะพอพร้อมกับที่วางแก้วน้ำอีกสองใบนะคะถ้าไม่ใช้นั่งนั่งสามสี่ท่านเก็บขึ้นค่ะอันนี้เก็บขึ้นได้เลยนะคะ บอกเลยว่าสะดวกสบายอย่างทีเดียวเลยนะคะในส่วนนี้เบาะไม่มีขาดไม่มียุบตัวเลยร่องรอยการใช้งานคือเป็นเบาะ เป็นเบาะหนังนะไม่มีการร่องรอยการใช้งานเลยแบบว่าคือน้อยมากๆอ่ะลูกค้าเบาะคือแบบว่า ใหม่มากอ่ะคือแบบรถและใช้งานน้อยด้วยลูกค้าบอกเลยว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่ามากๆและลดราคาสามแสนกว่าบาทอ่ะสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทลูกค้าผ่อนเริ่มต้นหกพันเองอ่ะคือแบบว่า ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากมีรถใช้อะคันนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลยลูกค้านะคะ ในส่วนนี้นะคะ ตรงนี้ก็ยืดขาได้สุดด้วยเพราะว่าเขาของเขากว้างขวางมากผ้ายางมีมาให้พร้อมและด้านหลังมีที่วางแก้วน้ำให้อีกสองใบนะคะ มีที่ใส่พวกสัมภาระต่างๆ ด้านหลังคนนั่งอีกหนึ่งที่นะคะ พื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะคะ เพดานหลังคาคือสะอาดมากนะคะ ในส่วนนี้นะ คันนี้สามารถติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีบุตรหลานลูกเล็กเล็กแดงนะคะ safety ความปลอดภัยได้เลยนะคะคันนี้นะได้ดูในส่วนของน็อตน็อตซอกประตูเดิมๆเลยไม่มีส่วนของรอยไขนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ทุกจุดไม่มีรอยไข ไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยขยับเลย ไม่มีการถอดอย่างแน่นอน scuff plate กันรอยด้านหลังก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ บอกเลยว่ารถค่อนข้างพร้อมใช้เลยนะคะคันนี้เดี๋ยวจะมีการล้างเก็บรายละเอียดให้อีกนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวไปชมกันต่อในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ให้ชมกันทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นแบบว่าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัด อยู่ใกล้อยู่ไกลได้เห็นหมดทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ ในส่วนนี้นะ ไปชมกันเลยค่ะ อ่ะมาชมกันต่อสำหรับห้องเครื่องยนต์บอกเลยว่าเครื่องยนต์เนี่ยใหม่มากแห้งมาก ไม่มีในส่วนของคราบน้ำมันเยิ้มตามหัวน็อตเลยนะคะ ลูกค้าไปบอกให้ดูใกล้ๆแบบนี้เลยนะน็อตทุกตัวเนี่ยไม่มีขยับเลยนะคะ ไม่มีรอยถอดนะคะตัวสีเมฆสีต่างๆ ยังอยู่ให้เห็นทุกจุดเลยนะคะ ให้ดูได้เลยใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะ เครื่องยนต์ไม่มีถอดอย่างแน่นอนคันหน้าตรงดิ่งเลยนะคะ ให้ดูเลยไม่มีคดงอและไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปเลย การันตีได้เลยว่ารถไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้าง ไม่มีการถอดหม้อน้ำถอดเครื่องอย่างแน่นอน ให้ดูนะคะแผ่นเพจนะคะ อันนี้สามารถไปเช็คกับศูนย์บริการได้เลยนะคะรถประวัติออกห้างใช้งานมือเดียวนะคะ พบเจอประวัติเข้าศูนย์บริการ maintenance ตั้งแต่ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกเลยนะคะนะอันนี้ให้ดูน็อตข้างแก้มนะน็อตนี่เหลี่ยมสันคมชัดเลยนะ ไม่มีรอยไขอย่างแน่นอนนะคะ ให้ดูทุกจุดให้ดูน็อตทุกตัวเลยนะคะ ให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะสำหรับลูกค้าที่แบบไม่เดินทางไม่สะดวกเดินทางเข้ามาเนี่ยจะได้เห็นทุกซอกทุกมุมรายละเอียดรถนะคะ ในส่วนของเบ้าโช้คดูรอยเมคอาร์ซีเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะแบตเตอรี่ใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะ แบตเตอรี่ใหม่เลยนะคะ ลูกค้าได้รถจากเราไปไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรเพิ่มแล้ว อันนี้ให้ดูรอยเมคอาร์จากตรงเบ้าโช้คนะคะโครงตั้งเดิมจริงๆฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีขยับรอยเมคอาร์เรียงกันสวยๆแบบนี้นะคะสติกเกอร์มอกยังอยู่กันให้เห็นชัดๆเลยนะคะสติกเกอร์ต่างๆนะคะ อยู่ครบหมดเลยจากโรงงาน ตัวซีลเดิมนะคะ จิกลงไปเจอรอยเล็บแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าถ้ารถมีการทำมาบอกเลยว่าจะไม่เจอซีลให้หลงเหลือแบบนี้อย่างแน่นอน ตรงนี้เขาจะแบบแข็งกระด้างไปแล้วนะคะ แต่เนี้ยคือจิกไปยังเจอรอยเล็บแบบเนี้ยรอยเล็บขึ้นซีลนิ่มนะคะ คือแบบให้เห็นกันชัดเลยนะคะ ให้ดูน็อตทั้งสองข้างนะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเหลี่ยมน็อตยังอยู่ครบเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยเลยทีเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ รถ NISSAN ALMERA นะคะ หนึ่งจุดสอง อี เป็นรุ่น SportTech นะคะ เป็นคันนี้ได้ปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาตั้งขายที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ขับไปแล้วเพียง สามหมื่นสองพัน กว่ากิโลเท่านั้นเอง ท่านใดสนใจนะคะ รีบติดต่อเข้ามาหาใบบัวได้เลยเบอร์เบอร์ที่ ศูนย์ เก้าศูน สองสี่หกเก้าหกแปดศูนย์ คันนี้มีคันเดียวนะคะ ลูกค้าขาห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะลองรีบจับจองเป็นของตัวเองนะคะ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ เพียงมีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นสามารถตรวจสอบได้ เรามีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่เลย ลูกค้านั่งรอนอนรอไปเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลแต่อย่างใดนะคะ ถ้าเกิดไม่สะดวกมารับรถมีบริการส่งรถโดยรถสไลด์อีกนะคะนะคะ ระยะทางนะคะ เริ่มต้นนะคะ เพียงกิโลเมตรละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองลูกค้าบอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆแล้วรถเนี่ยปลอดภัยไม่ต้องเป็นกังวลกันเลยทีเดียวนะคะ ท่านใครนะคะ เข้ามาชมคลิปใบบัวแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะคะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลยนะคะเพื่อรับชมการแจ้งเตือนรีวิวในครั้งต่อไป แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปของใบบัวด้วยเนาะวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ